ก่อนดูคุยแซ่บ Show อย่าลืมเปิดทีวีก่อน
ไม่ใช่กด Subscribe
ใช่แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะค
อ๋อ
อ๋อก็กดรีโมทด้วยสิ
ะ
อื
โอเค
ม
ค่ะ
แต่อยากจะบอกคุณผู้ชมอย่างหนึ่งนะ ในเรื่องของการดูแลตัวเองนะ อย่างพวกเราเนี่ยเนาะอาจารย์เป็นหนึ่งบูม
ค่ะ
การเป็นพิธีกรเนี่ยบุคลิกอย่างหนึ่งที่สำคัญเวลาที่เราจะพูดคุยกับแขกรับเชิญ คือเรื่องของฟันและช่องปาก เป็นเรื่องที่เรียกว่าสำคัญมากๆ แล้วก็เป็นจุดหนึ่งที่ทำในเรื่องของการเสริมบุคลิกภาพเรา
ถูกต้องค่ะ
เคยมาที่เวลาบางทีเราพูดคุยกับใครใกล้ๆอ่ะแล้วเรารู้สึกว่าเราต้องพยายามยิ้มอ่ะแต่จริง ๆ ความรู้สึกเราแบบเฮ้ยมันมีกลิ่นอะไรบางอย่างที่
ไม่มั่นใจไม่
อืม
มันเหม็นมากไม่มั่นใจวันนี้นะ
มั่นใจ
มีดีกรีระดับโค้ชนางงามนะมาคุยกับพวกเราเรื่องนี้นะคะ ขอต้อนรับคุณบิวตี้วรัญชยาค่ะ สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะคุณบิวตี้
ะ
ะสวัสดี
ค่
สวัสดีค่
ค่ะ
ะ
ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้โห นี่มาถึงปุ๊บก็คือมองฟันเลยจริงๆมีเสน่ห์มาก
น้ำมองฟันเลย ใช่
ขอบคุณค่ะ
บุคลิกอย่างหนึ่งของทุกๆคนเลย ที่ในยุคที่แบบเราต้องพูดคุยกันเนี่ย
ค่ะ
คือเรื่องกลิ่นปาก
ใช่แล้วค่ะ
เห็นบอกว่าคุณบิวตี้เนี่ยมีเคล็ดลับอย่างหนึ่งที่บอกว่าเป็นเคล็ดลับที่ใช้ได้ดีมากๆ แล้วจะแนะนำแบบว่าก๊วนกูรูนางงามให้ใช้
อืม
ถูกต้องค่ะ
ค่ะ
ต้องบอกกันเลยว่าค่ะว่าตั้งแต่หนูได้เข้าสู่วงการนางงามใช่ไหมคะ
ค่ะ
รอยยิ้มเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเราเจอผู้คนมากมาย การที่เรายิ้มอย่างมั่นใจและมีฟันที่สวยเนี่ย
ค่ะ
ย่อมเป็นสิ่งที่ดี แต่เหนือสิ่งอื่นใดคือ
ค่ะ
ต้องระวังในเรื่องสุขภาพช่องปาก โดยเฉพาะบางคนยิ้มสวย แต่
ค่ะ
ค่ะ
พอพูดออกมาปุ๊บ
กลิ่น
มีกลิ่นออกมา
กลิ่นเนาะ
อืม
ความมั่นใจก็จะลดลงมา
ค่ะ
อือฮึ
ค่ะ
ทีนี้กลิ่นปากก็จึงถึงเป็นสิ่งที่แบบค่อนข้างจะเป็นกังวลมากๆเลย
ค่ะ
ค่ะ
แต่จริงๆ หลายๆ คนบอกว่าเอ้เราก็แปรงฟันสะอาดนะ แปรงเช้าแปรงเย็นนะ
ค่ะ
แต่ทำไมมันยังมีกลิ่นอยู่ล่ะ
อาจจะเป็นเพราะว่าคุณใช้ยาสีฟันที่ไม่ถูกจุด
ค่ะ
อ๋
อ้าวแล้วอย่างนี้ต้องใช้แบบ
ยาสีฟันที่ไม่ถูก
อ
ไหนคะ
จุด
ก็ต้องใช้ยาสีฟันสมุนไพร
อุ้ยไม่เอาอ่ะ บางคนกลัวสมุนไพรนะไปปุ๊บแล้วกิน
ใช่กลิ่นเอยอะไรเอย
หรือว่าแบบ
ไม่ต้องห่วงค่ะ ไม่ต้องห่วงค่ะ เพราะยาสีฟันสมุนไพร Hi-Herb ที่บิวตี้เลือกใช้ในวันนี้นะคะ เป็นยาสีฟันสมุนไพรที่คนรุ่นใหม่ใช้ได้นะคะ
ค่ะ
จะบอกให้เลยค่ะว่าของเราเนี่ย เรามีทั้งหมดด้วยกันนะคะ หลากหลายสูตรมากเลย คนรุ่นใหม่เลือกใช้ได้ อย่ากลัวว่ามันจะเฝื่อนปากใช่ไหมคะ
ค่ะ
เพราะว่าบางคนกลัวว่าอุ๊ย
ค่ะ
พอเฝื่อนปากปุ๊บแล้วเนี่ย ขอแบบไม่ใช้ดีกว่าแต่
เออ
Hi-Herb ของเราไม่เลยค่ะตอบโจทย์มาก
ค่ะ แสดงว่ายาสีฟันสมุนไพรตัวเนี้ยเขาจะช่วยในเรื่องของการลดการสะสมของแบคทีเรียที่อยู่ในช่องปากถูกไหมมันเลยทำให้กลิ่นปากของเราไม่มีถูก
อืม
ใช่ค่ะ
ไหมเพราะจริงๆหนึ่งว่าในเรื่องของกลิ่นปากกับแบคทีเรียคือเรื่องของสำคัญมากถ้าต่อให้เราแปรงฟันให้สะอาดยังไงถ้าแบคทีเรียมันยังอยู่ในช่องปากอ่ะกลิ่นปากก็จะเกิดขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
แต่เท่ากับ Hi-Herb เนี่ยก็จะมีสมุนไพรที่ช่วยในการลดแบคทีเรียในช่องปาก
ถูกค่ะ ใช่แล้วค่ะ
มีกี่สูตรคะ
มีทั้งหมดกี่สูตรคะ
มีด้วยกัน 3 สูตรด้วยกัน
มีสูตร
ค่ะ
ค่ะ
อะไรบ้างคะ
สูตรที่ 1 เลยนะคะ ก็คือสูตร Day and Night นี่เลยค่ะ
Day and Night
Day and Night
Day and Night Care นะคะ สูตรนี้เหมาะมากนะคะสำหรับคนที่อยากจะดูแลสุขภาพช่องปากของเราแบบทั่วไปเลยอยากที่
ค่ะ
อ่า
จะลดกลิ่นปากนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ให้ลมหายใจ หอมสดชื่นนะคะขอเน้นย้ำว่าไม่เฝื่อนไม่แสบปาก
ค่ะ
อืม
แล้วก็
อืม
อ่า
รสชาติดีที่
ค่ะ
ค่ะ
สำคัญคือเย็นแบบสบายๆ
อ่า
ค่ะ
นะคะ
มีสารสกัดอะไรบ้างคะ
สารสกัดของเขานะคะจะบอกให้เลยว่านำเข้านะคะมาจา
สวิตเซอร์แลนด์
กสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็ญี่ปุ่นนั่นเอง
อ๋
ค่ะ
อ่า
ค่ะซึ่งเป็นสารสกัดที่โหมั่นใจได้เลยว่า
อ ค่ะ
อ่า
ช่วยลดกลิ่นปากได้ดี
อ่
ค่ะ
มากๆค่ะ
า
และสูตรต่อไปค่ะ
สูตรต่อไปล่ะสูตรต่อไปไหนอาจารย์ขอลอง
สูตรต่อ ไป
Advanced Gum
ดมหน่อยขอลอง
นะคะ
Care
ดมหน่อย
จะบอกให้เลยค่ะว่าสูตรเนี้ยค่อนข้างที่ใครที่บอกว่า
ค่ะ
อันนี้นะคะสูตรนี้ค่ะใครที่รู้สึกว่าเหงือกนะคะไม่แข็งแรงอยากที่จะดูแล สุขภาพเหงือกของเราสูตรนี้แนะนำเลยค่ะด้วยความที่เขานะคะมีสารสกัดนะคะจากดอกเกลือนะคะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็สมุนไพร
ค่ะ
แล้วก็มีสารสกัดจากทับทิม
ค่ะ
แล้วก็โคคิวเทน
ค่ะ
อ่า
ที่ช่วยทำให้บำรุงเหงือกของเราให้แข็งแรง
อ่า ค่ะ
และที่สำคัญมีเทคโนโลยีนะคะช่วยล็อกกลิ่นปากและลดกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์อย่าง
ค่ะ อ๋
อ่
รุนแรง
อ๋อ
า
เช่น
อ
นี่
กลิ่นแบบว่ากลิ่นกระเทียม
อ่
อ๋อ
กลิ่นอะไรที่คุณรู้สึกว่า
า
เวลากินปิ้งย่างมามัน
มันแรง
ค่ะ
แรงอ่ะเนาะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
นี่ขออนุญาตแกะเมื่อกี้แกะฟอยล์ไปแล้วนะคะคุณลูกค้า
แสดง
ได้เลย
ขอไป
ว่ารสชาตินี้เนี่ยจะมีรสชาติแบบติดเค็มนิดๆเนอะใช่ไหมแล้วก็มีส่วนผสมของเกลือที่
ใช่ค่ะติดกลิ่น
ค่ะ
เกลือบำรุงเหงือก
ช่วยบำรุงปาก
ใช่ค่ะ
ซึ่งจริงๆ 2สูตรเนี่ยตะกี้ต่างกันอันนั้นจะออกเย็นหน่อยอันนี้จะออกเค็มๆนิดนึงออก
ต่างกันอันนี้จะเป็นเย็น
เค็ม
เย็น
เค็มๆนิดนึงแล้ว
เค็ม
อืม
ก็เกลือเนี่ยมันก็จะไปช่วยบำรุงในเรื่องของเหงือกด้วย
ค่ะ
อ่ะ
ใช่ค่ะ
นี่
ไปที่สูตรที่3เลยค่ะ Premium Organic Care ค่ะ
สูตรที่ 3นะคะ อย่างตามชื่อเลยค่ะ Premium Organic Care
ค่ะ
อือฮึ
สูตรนี้ก็เหมาะมากๆสำหรับคนที่ แพ้ง่ายนะคะเพราะว่าเขาเนี่ยผ่านการทดสอบมาแล้วว่าอ่อนโยนต่อช่องปาก
สูตรแพ้ง่าย ค่ะ
ค่ะ
นะคะด้วยความที่เขาเนี่ยเป็นสูตรเจลใส
อืม
ค่ะ
นะคะเป็นสมุนไพรออร์แกนิก
ค่ะ feel ก็
อืม
ค่ะ
จะเย็นๆหน่อยใช่ไหมคะ
รสชาติเขาก็จะอ่อนโยน
อ่า ใช่
ขอดูทั้ง3สูตรหน่อยได้ไหมพี่ขอทั้ง3 กล่องดูหน่อยได้ไหม
ได้เลย
คือบางสูตรอะจะบอกว่าถ้าอะไรแรงไปมุมเคยแพ้ยาสีฟันนะ
ได้เลยค่ะ
ค่ะ
คือสิวขึ้นตรงเนี้ยนึกออกป่ะแล้วก็เป็นรอยไหม้หรือว่าอะไรอย่างงี้เพราะฉะนั้นการใช้แบบสมุนไพรที่เป็นแบบว่าอ่อนโยนอะคือเราบางคนเป็นสิว
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เพราะแพ้ไง
ที่คางหรืออะไรเพราะแพ้ยาสีฟันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเนี้ยตอบโจทย์มากๆสำหรับคนแบบว่าแพ้ง่ายและนอกจากยาสีฟันที่ดีแล้วการใช้
ค่ะ
แปรงสีฟันก็ต้องดีด้วย
แปรง มีแบบไหนบ้างคะ
ถูกต้องค่ะ
อ่ะ
ถ้ายาสีฟันดีแปรงของเราก็ดีเช่นเดียวกันนะ
ยังไง
ค่ะ
คะเรามีทั้งหมดด้วยกันนะคะ2แบบนะคะ
คะ
ไม่ว่าจะเป็นนะคะแบบแรกเลยก็คือแบบ
ค่ะ
Power Slim นะคะ ขนแปรงเขาเนี่ยจะมีเป็นสีน้ำเงินแบบนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ช่วยเพิ่ม ขนแปรงจะเป็นสีน้ำเงินแบบนี้ค่ะ
ช่วยในเรื่องของการทำความสะอาดนะคะแล้วก็
ช่วย ถูกต้อง
ขจัดพวกคราบพลักบนผิวฟันได้อย่างดีมากๆเลยนะคะแล้วขนแปรงเนี่ยบอกเลย
อ๋อ
อ่า
ว่ามันเซาะร่องได้อย่างดีมากๆเลยนะคะ
ขน
ใช่ค่ะ
อันนี้คือตัว
แปรง
Power Slim นะแล้วตัว Extra Slim ค่ะขนแปรงจะเป็นสีขาวนะคะตัวนี้เนี่ยก็จะบำรุงเหงือกได้อย่างอ่อนโยนตัวนี้จริงๆให้เด็กใช้ได้
นุ่มมาก ใช่ค่ะ ถูก
อืม
ให้เด็ก
ต้อง
ใช่
ใช้ได้นะคะซึ่งต้องบอกอย่างนี้ว่าในเรื่องของยาสีฟัน Hi-Herb กับแปรงเนี่ยคือ มันพิเศษมากๆจริงเพราะเขาทำมาเพื่อใส่ใจแบบเขาเรียกว่าทุกเพศ
ค่ะ
สุขภาพ
ทุกวัยอ่ะ
ทุกเพศทุกวัย
ใช่แล้วก็สุขภาพช่องปากของทุกคนด้วยนะคะ
ใช่ไหม ค่ะ
ซึ่งวันนี้นะคะบุมว่าหลายคนเนี่ยอยากจะได้แล้วเพราะว่าจริงๆแล้วซื้อยาสีฟันไป3เนี่ยนะคุณใช้ได้ทั้งครอบครัวเลยทั้ง
ค่ะ
อืม
ค่ะ
แบบว่าลูกหลานคุณพ่อคุณแม่หรือว่าคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายมีโปรไหมคะเพราะว่าเห็นบอกว่าวันนี้เนี่ยพิเศษสุดๆสำหรับคุยแซ่บ
ค่ะ
มีโปรอะไรบ้าง
โชว์เลย
อ่ะ
ถ้าครูบิวตี้มาขนาดนี้แล้ว มารายการคุยแซ่บโชว์สุด exclusive แบบนี้นะคะ
ค่ะ
เฉพาะวันนี้เวลานี้เท่านั้นนะคะ โปรโมชั่นสุดคุ้มจาก Hi-Herb ซื้อ 2 แถม 2 ไปเลยค่ะ เมื่อคุณซื้อยาสีฟันนะคะ 2 หลอดสูตรไหนก็ได้
ค่ะ
รับไปเลยค่ะ แปรงอีก 2 แท่งแบบนี้ในราคาจากปกตินะคะ
ในราคา ค่ะ
256 บาท เหลือเพียง 178
18 บาท
โห
บาทเท่านั้น
โอ
ตายแล้วเดี๋ยวก่อน้นะคือต้องบอกคุณผู้ชมว่าราคาคือดีมากหาซื้อที่ไหนไม่ได้เลยคือ
คุ้มมาก ใช่
ไม่ได้ค่ะ
ยาสีฟัน2หลอดนะคะแถมแปรงสีฟัน
แปรงสีฟัน2 อัน
2 อันแบบนี้เลย
2นะคะแล้วก็สามารถคละสูตรได้ด้วยนะคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เอางี้คุณผู้ชมหนิงว่าตอนนี้สูตรมันมีเยอะแยะมากมายแล้วคุณผู้ชมกำลังตัดสินใจว่าอยากจะซื้ออะไรนะคะให้คุณผู้ชมสแกน QR code ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอก่อนนะคะหรือว่า Line แอดนะคะ lionshop.official lionshop.official นะคะคุณผู้ชมยาสีฟันนะมีทั้งหมด3สูตรนะคะ
lionshop.official นี่
ค่ะ
ถ้าเราเอาสูตรที่เป็นออร์แกนิกเนี่ยนะคะสูตรนี้เนี่ยจะเป็นสูตรที่อ่อนโยนเหมาะกับเด็กคนที่แพ้ง่ายนะสูตรออร์แกนิกนะคะแล้วถ้าเป็นสูตร
ค่ะ
Sweet Herb ใครที่ชอบแบบเย็นๆฉ่ำๆจัดสูตรนี้ไปเลยใครชอบสูตรเกลือนะคะก็เป็นนี่เลย Triple เป็น Triple Power อันนี้เลยนะคะ3สูตรนี้จัดไปเลยทั้งหมดนี้จะช่วยในเรื่องของการลดแบคทีเรียที่เกิดขึ้นในช่องปากและทำให้เราไม่มีกลิ่นปากแล้วฟันสะอาดสดชื่นซื้อยาสีฟัน2แถมแปรงสีฟัน2ในราคาเพียงแค่
อืม
178
178 บาท
ค่ะ
บาท
ถูกมากหาซื้อที่ไหนไม่มีแล้วนะคะ
คุ้มมาก
ไม่มีแล้วค่ะ
สแกน QR code ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนะคะหรือสั่งซื้อที่ TikTok นะ
TikTok
Lion Shop
คะ TikTok เนี่ยคุณผู้ชมใช้ @lionshop.official นะคะแต่สแกน QR code ง่ายมากๆจริงๆ
เข้าไปเลยแล้วเมื่อกี้บุม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ดมแล้วนะคุณใครที่กลัวยาสีฟันสมุนไพรหรือว่ากลัวกลิ่นสมุนไพรเด็กรุ่นใหม่บางทีอาจจะกลัวจะไม่กล้า
ค่ะ
ใช่
ใช้หรือเราเองเรารู้สึกว่าเฮ้ยสมุนไพรมันจะแบบไอ้นั่นเกินไปไหม
ค่ะ
คุณคะกลิ่นเนี่ยดีมาก
ใช
กลิ่น่ไม่ได้เป็นสมุนไพรที่น่ากลัวเลยนะคะอ่ะก็ลองดูแล้วกันนะคะ
อืม
lionshop.official ใน TikTok นะคะโปรดีมากๆ100
ค่ะ
กว่าบาทเท่านั้นยาสีฟัน3แปรงสีฟัน2 คุ้มสุดๆวันนี้
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณด้วยนะ
ต้องรีบนะ
ขอบคุณมากนะค
คะขอบคุณนะค
คะขอบคุณมากค่
ะ
ะ ขอบคุณ
ปิด
ะ
ค่ะ
รายการ
ดูคุยแซบโชว์จบแล้วนะครับ อย่าลืมกด subscribe และกระดิ่งด้วยครับ